ไทบ้านนอกเด้อ ลมหนาวพัดแหง หอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคราใด หัวใจหนาวสั่นสถานโบราณเพิ่นว่าหนาวฟ้านั้นต้องฟิงไฟ แต่หากว่าหนาวหัวใจ ต้องหาคนมาแอบอิง คิดถึงทุกคนคือฮอดลุงพลคนมากมีน้ำใจ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทย บ่ลืมคิดถึงเสมอจากลุงผู้ไทย หัวใจรักมันเพียงเธอ อย่าปล่อยพี่ไทยคอยกันในคืนลมหนาวพัดมา ลมหนาวพัดมาอีกคราแล้วโน คนที่เฝ้ารอต้องทนหนาวใจอีกนาน บ่ลืมสัญญาในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำค่ำคืนวันนั้นสองเฮานั่งเคียงคู่กัน ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่นคิดไปก็เหมือนใจคน หมกมุ่นไม่มีสัจจา มีหรือใจคนไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพัดมา สัญญาคงไม่เป็นมัน ลุงพันไทยบ้านนอกเด้อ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  คิดถึงทุกคนคือหอดลุงพลคนมากมีน้ำใจ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทย บ่ลืมคิดถึงเสมอจากลุงผู้ไทย หัวใจรักมันเพียงเธอ อย่าปล่อยพี่ไทยคอยกันในคืนลมหนาวพัดมา ลมหนาวพัดมาอีกคราแล้วโน คนที่เฝ้ารอต้องทนหนาวใจอีกนานบ่ลืมสัญญา ในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำค่ำคืนวันนั้นสองเฮานั่งเคียงคู่กัน ลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่นคิดไปก็เหมือนใจคนมองวนไม่มีสัจจา นี่หรือใจคนไม่พ้นสัจธรรม นอกนา หากอุ่นนุนนั้นพัดมา สัญญาคงไม่เป็นมัน ลุงพันไทยบ้านนอกนา เด้อ เด้อ เด้อเด้อ
เจอเจอ เดินลมหนาวพัดแห้งหอมดอกสะแบงบนภูเหล็กไฟ ลมหนาวพัดมาคราใด หัวใจหนาวสั่นสะท้าน โบราณเพิ่นว่าหนาวฟ้านั้นต้องฟิงไฟ แต่หากว่าหนาวหัวใจ ต้องหาคนมาแอบอิงคิดถึงทุกคนคือทอดลุงพลคนมากมีน้ำใจ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยบ่ลืมคิดถึงเสมอจากลุงผู้ไทยหัวใจรักมันเพียงเธออย่าปล่อยพี่ไทยคอยกัน ในคืนลมหนาวพัดมา ลมหนาวพัดมาอีกคราแล้วเนาะคนที่เฝ้ารอต้องทนหนาวใจอีกนาน บ่ลืมสัญญาในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำจำคำคืนวันนั้นสองเขานั่งเคียงคู่กันลมหนาวพัดมา เห็นดอกจำปากำลังร่วงหล่นคิดไปก็เหมือนใจคน บอกว่ามันไม่มีสัจจะ นี่หรือใจคนไม่พ้นสัจธรรมดอกนะ หากมุนนุนน้ำพัดมา สัญญาคงไม่เป็นมัน ลุงพันไทยบ้านนอกเด้อ เด้อเด้อ คิดถึงทุกคน คิดฮอดลุงพล คนมากมีน้ำใจ เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยบ่ลืมคิดถึงเสมอจากหนึ่งผู้ไทยหัวใจรักมันเพียงเธอ อย่าปล่อยพี่ไทยคอยเก้อในคืนลมหนาวพัดมา ลมหนาวพัดมาอีกคราแล้วเนาะคนที่เฝ้ารอต้องทนหนาวใจอีกนานบ่ลืมสัญญาในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำจำคำคืนวันนั้นสองเขานั่งเคียงคู่กันลมหนาวพัดมา เห็นดอกจำปา กำลังร่วงหล่นคิดไปก็เหมือนใจคน มันไม่มีสัจจะ มีสัญญาในคืนที่มีแสงจันทร์ ยังจำคำคืนวันนั้นสองเขานั่งเคียงคู่กันลมหนาวพัดมาเห็นดอกจำปากำลังร่วง หล่น คิดไปก็เหมือนใจคน บอกว่ามันไม่มีสัจจะ นี่หรือใจคนไม่พ้นสัจธรรมดอกนา หากบุญหนุนนำพัดมา สัญญาคงไม่เป็นมัน ลุงพันไทยบ้านนอกเด้อเด้อเด้อ
เจ้าแก้วนะเจ้านะ
เนี่ยกัน เจ้าเป็นยังไง
เจ้าเป็นยังไงพี่อนุวัฒน์บ้านเพียน
บ้านแก่มาเจ้าเป็นยังไง
ที่เราแจ้งมา
สองลูกหนึ่งเลย
ที่เราแจ้งมา
เจ้าเจ้าไปเห็นยังมา เจ้าไปเห็นยังมาเจ้ารับสารภาพมาซะดี
อาชีพกับพหูดบาทเนี่ย
พ่อที่รับรับรอๆเห็น รูบุรีที่จะ เอา
ป้าละจ้าบอก
ปฏิตับ หมายข้างปฏิงายหลังฟันน่ะ ถามอยู่นี่ว่าไปเห็นยังไง
ๆเจ้าบ่ต้องคบกันเจ้าบ่ต้องคบกันเจ้าเจ้าสารภาพมาก่อน
มันไม่มีอะไรต้องกลัว
เจ้าสารภาพมาก่อนเจ้าจะมาหยอกคบกัน
คู่แล้ว ก็สั่งสั่งดาวเรื่องดาวเรื่องบ้านไม่หลวงบ้านไม่หน่อยลืมสั่ง
น่าน่าน่าเจ้านิสัย
กลางไลฟ์สดเลยนะ
เอาแล้วกลางไล่สดเลยไล่สดมันอีกบ้าง
เพื่อนจะทิ้งกันนะเพื่อน
เจ้าเป็นยังไงอ๋อ
เฮ็ดยัง
เอาเจ้าถึงแน่ๆแล้วมื้อนี้เอาเจ้าถึงแน่ๆเจ้าสารภาพมา
เอาเตรียมเลยเตรียมประตูเอาอย่างเขาเลย
ไม่มีของใครหรอกดูสิ ได้มั้ยว่าอะไรอยู่อ่ะ
ลุงพาจะไล่อยู่ป่ะ
มีอะไรเพื่อนนั้นใกล้กัน
สารภาพก่อนสารภาพก่อนเจ้า
เจ้าเป็นยังมาเจ้าเป็นยังไง
ฮะ
ขอคำถาม ขอคำถามขอปัญหามา
ยอมแพ้ไม่นั่ง
มีปัญหาอะไรบอกมา
โทษไหมเหมือนนักโทษไหม
นี่แหละตอนนี้ตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่ตอนนี้ เจ้าสารภาพมาหรือว่าที่ไหนว่าออกไล่สด
ถอดเสื้อออกเลยถอดเสื้อ
เฮ้ยจะเสียว่าออกไล่สดบอกเจ้าสารภาพมา
ถอดเสื้อ
มีพยานหลายอยู่นี่
เอาเสื้อเขาบอกสู้ๆนะดูนี่
เสื้อสู้
เสื้อสู้
โอเคลุกขึ้น
ลุกขึ้น
ๆนั่งไร้กล้องเขาไม่เห็นเจ้า
ไม่ได้มอบเงินนะครับอันนี้ค่ะค่าดาวเรือง
ค่าดอกไม้
อันนี้มอบให้ทางคุณป้าเลยครับ
รับก่อนรับก่อน
ผมรับบอกให้กับไทยบ้านนอก
ผมได้ได้ครับ
เขาไม่ได้บอกให้มอบให้ป้า
จริงไลฟ์สดนะ
ครับ
มองไปไทยบ้านนอกไปซื้อดอกดาวเรือง
ดาวเรือง
เพิ่นให้มาสองใบไม่ใช่เหรอพี่
มีหลักฐานได้มีหลักฐาน
อ๋อครับครับ
ใครเนี่ยรู้ไหมนี่
ไม่บอกกันจะรู้ไหม
เออ
ก็บอกรู้ว่าสองใบ คุณหนูเวียง
โอ้ใช่ครับก็ผมแจ้งทางคุณป้าไปแล้วว่ามีอีกท่านหนึ่งคือคุณคุณเวียงผมว่าอย่างนี้แหละ
ลุงพันธุ์ไหนก็ไหนแล้ว
ครับ
ลุงพันธุ์บอกมีไลฟ์หน่อยว่ามีใครบ้างที่ให้ป้าไปแล้ว
ก็ที่ให้ไปแล้วเนาะหนึ่งทางคุณพี่สุภชัยคำพิระหนึ่งพันบาทก็คือร้อยต้นแล้วก็ทาง คุณแม่ แม่ตันยงพี่กุล ครับหนึ่งร้อยต้นก็หนึ่งพันบาทแล้วก็เพื่อนแจ้งมาทางโทรศัพท์ที่ทางไลฟ์นี่ก็คือทาง คุณแม่หนูเวียงเนาะ ครับผม ก็ คุณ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 หนูเวียงสั่ง
หนู
ผมเลิกทำอีกต่อไปเลยนะถ้าเรียกคุณแม่ ใครเรียกผมคุณพ่อนี่ผมเลิกเลยนะ
เอาแม่ของลูกมันดี
ไม่เอาลุงพันธุ์เรียกคุณแม่เนี่ยโอ้โหแล้วคุณแม่ลุงพันธุ์อายุเท่าไหร่
มีน้อยถึงบอกพี่ว่า
เออ อยู่เป็น อยู่เป็น
ไม่น่าล่ะไปไหนมาไหน ไม่น่าล่ะพาไปไหนมาไหนด้วยตลอดเลย
ไปไหนก็ตลอด
เรียกพี่วัด
ก็มีพี่คุณพี่สุภชัยคำพิระแล้วก็ทางเดี๋ยวเดี๋ยวปั่นกันคนครึ่งอยู่แล้วไม่ต้องตกใจ มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าอ้าปากอย่าอ้าปาก
มันบอกออกหรอกยังไง
ก็คุณพี่สุภชัยคำพิระนะครับหนึ่งร้อยต้นแล้วก็ทางมัน เอ่อ
อ๋อ
คุณแม่ตันหยงหนึ่งร้อยต้นแล้วก็ทางคุณพี่หนูเวียงนี่ละหนึ่งร้อยต้น แล้วก็ ผมให้คุณป้าไปแล้วเนาะ
ใช่
สองสองท่านเนาะ
ทั้งหมดทั้งหมดตอนนี้มีอยู่สามร้อยเดี๋ยวสามสามสามร้อยบาทกี่ต้น
สามพันก็สามร้อยครับคุณป้า
แปลว่าสามสามพันก็สามร้อยสามร้อยสามสิบต้นตอนนี้เราได้โอเค สามร้อยแต่ป้าเขียนชื่อไว้อยู่หรือเปล่า
ผ่าระยะห่างกันหนึ่งกำลังงาม
ก็ขอมอบให้ทางคุณป้าเลยนะครับผม
ยาวคน
จะได้
ผมขอกราบขอบคุณพี่น้อง
ยาวมัน
ที่เพื่อนมีความประสงค์
ว่าจะมีกำลังงาม
เรื่อง
มันเก้าชัดเด้แต่เขาต้องการความสูงลด
ประดับตกแต่ง
ยอดต้องการ
ว่าก็ประมาณ หนึ่งหนึ่งพันต้นครับ
เสาอะนะ
เขาต้องตีเฉลี่ย
ก็
ในช่วง
ประมาณนั้น
ไปเสา
เกี่ยวเลยนะ
ไปเสา
มันเกี่ยวกับอันนี้เอาเอา
นั่นแหละเห็นรถหลังหลังแล้วว่า ตัดเจ็ด
เพราะว่าที่ที่อยากให้เร็วเนี่ย
ตัดเก้าหนึ่งที่
ในหมู่บ้านเขาก็ขายอยู่ตลอดเนาะเขาก็มาซื้อ
เพราะว่ามันสิบหกเลย
แต่ตอนนี้ก็ให้เขา ครับผมก็ผมก็ให้เขา
ชั้นที่เป็นซ้ำกันซ้ำกัน
ตัดสิบหกมันมันสั่น
ว่าเรายังไม่ทราบจำนวนเงินเนาะ
เก้า
ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
ก็ตามชั้นมันจะเป็นซ้ำกัน
ที่ปรึกษาทางคุณป้าคุณป้าว่าวันที่หกเราไปเอาคุณป้าเนาะ
ซ้ำกันเลย
ครับก็คือ
กันเนี่ยมัน
เอายกยกตัวนี้ขึ้นเนี่ยมันซ้ำกัน
ช่วงงานเราตลอดไปถึงปีใหม่ด้วย
ตัดเจ็ดต่ำๆแล้วตัดเจ็ด
มีทั้งบานมีทั้งสลับกัน
แต่ว่าตามอะไรถ้ายกขึ้นเนาะระดับ
แล้วก็ใช้ผ่า
ก็เก็บราคาส่งนะ
มันก็หย่อนหย่อนมาว่าใช้ผ่ามันต่ำเลย
เขาก็
เนี่ยตัดล่าง
ที่แล้ว
มันอยู่ต่ำกันเลยนะ
แต่ลุงผมก็
ว่าถ้าอยู่สูงปุ๊บ มันก็จะเด่นเลยแต่ว่าถ้าอยู่ต่ำปุ๊บของมันอาจจะบัง
ด่านม่วงคำด่านม่วงคำ
บ้านเมียหลวงไปน้อย
บ้านเราไปทอดกระถินไม่เกี่ยวกัน
บ้านเมียหลวง
ของมันจะบังอยู่
บ้านบ้านเกิดเมืองนอนของลุงพัน
อ๋อ รอดได้
บ่อยอย่าย้ำบ่อย
เพื่อน
ที่เนี่ยเป็นสัตว์แล้วกันนะ
โบไวนะได้เพื่อนเลย
แต่มันอยู่ระดับเดียวกัน
ต้อง
ระดับ
ขอบคุณในโอกาสนี้นะครับผมมอบให้ทางคุณป้าเลย
เราไปคิดเหมือนกัน
เราได้สามร้อยสามสิบต้น
โอ้แม่มึงหุ่น ฟังสีทองนะ ชัดเจนสูงมันต่ำเลยชัด เก้าอยู่
ลุงอยู่ไหนครับ
อยู่ระดับ
ตั้งไว้ที่
สองชั้น
เขาไปมอบเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวมอบ
ชัดเจ็ดอยู่ประมาณชั้นที่สามตัวตัวนั้นไม่รู้ตัว
ครับ
บ้านลุงพันอีกนะบ้านลุงพันอีกบ้านลุงพันอีก
เอาลุงพันมาก่อนเออ
นะครับ แน่นอน
เจ้าความคิดจะต้องมายืนแบบนี้
ค่ะเป็นคนเจ้าความคิดนะคะว่าว่าอยากให้มีดาวเรืองในงาน
อยากเห็นความสวยงาม
ด้วย ก็เลยให้ลุงพันธุ์ไลฟ์สดเลย
เรียพร
เยี่ยมพร
ด่วนมาเลยจากฮ่องกง
จากฮ่องก
ถ่ายถ่าย
งเลย
ที่ถ่ายรูปให้พี่นวัดเลย
ไลฟ์สดอยู่ขนาดนี้
ส่งมาในกลุ่มแล้ว
เยี่ยมพรด้วยเลยค่ะก็เป็นเจ๊
ดูอยู่ดูอยู่
เขาเรียกแม่สิเจ๊ตาม
แม่แม่แม่อย่าเรียกแจ๊ส
พี่พี่แก่กับป้าแล้วป้า
แล้วสรุปให้ผมมันอันนั้นเพื่อนว่ายังไง
เยี่ยมพรนะคะ
คุณแม่อมรแม่อมร
พรแล้วแหละ
คุณแม่อมรเนาะครับผมก็ต้อง โอ้ครับผมต้องขอกราบขอบคุณไว้ณโอกาสนี้นะครับก็ขอมีความสุขความเจริญ ความรวยยิ่งขึ้นไปนะครับผม
ถ่ายแล้ว
ขอฝากต่อไปทางคุณป้าเลยนะครับ
ตอนนี้ได้ สี่ร้อยสามสิบ ต้นแล้ว
ครับผม
สี่ร้อยสามสิบ ต้น
ก็ยังขาดอยู่
น่าจะพอแล้วน่าจะพอแล้ว
ยังขาดอยู่ห้าร้อยเจ็ดห้าร้อยเจ็ดสิบ
ห้าร้อยเจ็ดสิบต้น
ก็คือดอกดาวเรืองที่ว่าเนี่ยก็คือเป็นก็จะมีอยู่ในถุงเนาะกว่าเขาจะเลี้ยงได้ก็ต้องใช้เวลาเพราะผมไป
ไม่ได้ไรหนึ่ง
ก็สูงประมาณนี้แหละประมาณ
สวยดีด้วย
ครับผม แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือตามหมู่บ้านที่ต้นนั้นก็เป็นหมู่บ้านต้นขายราคาส่งแต่ถ้าเราไปซื้อตามตลาดก็ประมาณยี่สิบยี่สิบห้าหรือว่าสามสิบห้าสามต้นร้อย
อยู่อยู่อยู่
ก็ถือว่าเป็นการนำมาประดับตกแต่งบูชาถวายองค์พ่อปู่ด้วย ปีก่อนก็มีพี่น้อง เอฟ ซี นะ
ดาวเรืองมันมีความหมายคือแสดงถึงความรุ่งเรืองนะรุ่งเรืองไงความหมายของเรามีความหมายของดอกไม้ ก็ได้ทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบ ต้นตอนนี้
น้อยดังประมาณแปดโมงนะพี่นะ
เราเปลี่ยนแล้วเหรอ
พรุ่งนี้เสร็จแล้ว พรุ่งนี้ลุงแต่งตัวหล่ออยู่แล้วใช่ไหม
ตอนเช้า
เราจะพาไปหาหมอ
ไปหาหมอ
ไป
ถ้าพี่เคยเห็นงานได้ไหม